ขอเชิญกับหมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลข 17 นะคะ คุณนัชชาดาแพงจากรามเกียรติ์มินิแอนิเมชั่นค่ะ
เอ๊ะดูนั่นสิพระอบบนบัวใหญ่ลอยมาด้วย โอ้ ช่างน่ารักน่าเอ็นดู <laughs> มันคงเป็นฟ้าลิขิตหรือเทพเจ้าที่ได้ประทานเจ้าให้เป็นลูกของพ่อโดยแท้แต่บัดนี้พ่อคิดจะลาเพศฤาษีกลับไปเป็นกษัตริย์ครองกรุงมิถิลาอีกครั้งพ่อจะพาเจ้ากลับไปด้วย
เป็นพระมหากรุณาธิคุณเพคะ
ขบวนเสด็จของท้าวชนกและองค์หญิงสีดาเสด็จมาแล้ว ไหน
โอ้ องค์หญิงสีดาช่างงดงามยิ่งนักสมคำร่ำลือจริงๆ
โอ้โหนั่นหรือสีดาช่างงดงามอย่างที่สมณขากล่าวไว้จริงๆมาริเจ้าจงแปลงกายเป็นกวางทองล่อพระรามและพระลักษณ์ให้ตามเจ้าเข้าไปในป่า
น้องอยากได้กวางทองตัวนั้นมาเล่นจังท่านพี่ช่วยจับมันมาให้น้องได้ไหมจ๊ะ
ข้าจะจัดการกับสีดาเอง ชวบ
พี่รามน้องรักช่วยข้าด้วย